คอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ไซส์เล็กที่ใช้งานได้ทั้งในบ้านและออฟฟิศ นี่คือ Dell PoweredgeT สามสิบ ที่หลายคนตามหา
ออกแบบมาเพื่อ S M E Home Office และธุรกิจขนาดเล็ก ทำงานเสถียรและเงียบ
C P U เป็น Intel Xeon อี สาม หนึ่งสองสองห้า วี ห้า ความเร็ว สามจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ สี่ core สี่ thread ใช้งานลื่นไหล มาพร้อมแรม ดี ดี อาร์ สี่ สิบหก จิก แปดคูณสอง และยังอัปเกรดเพิ่มได้อีก สอง ช่อง
เก็บข้อมูลเร็วแรงด้วย S S D สองร้อยห้าสิบหก กิก บวกฮาร์ดดิสก์อีกหนึ่งเทราไบต์เหลือเฟือสำหรับงานเอกสารวิดีโอหรือแม้แต่โฮมเซิร์ฟเวอร์เล็กๆ ตัวเครื่องออกแบบมาให้รองรับการทำ RAID ฮาร์ดดิสก์
พอร์ตด้านหลังมี H D M I บวก Display Port ถึง สอง ช่อง ใช้จอคู่สบายๆ และยังมี Serial Port สำหรับงานเฉพาะทางด้วย ช่อง U S B หก ช่องรวมถึง LAN เป็นกิกะบิต
ด้านหน้ามีพอร์ต U S B สี่ ช่อง ช่องเสียบหูฟังและไมค์รวมถึง D V D-ROM
ตัวเคสมีขนาดใหญ่ ระบายความร้อนได้ดี ทำงานเงียบ รองรับการเพิ่มการ์ดจอ P C I Express ขนาดทั่วไป และยังมีสล็อตให้เพิ่มการ์ด P C I แบบเก่า
ทั้งหมดนี้ราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาท จัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางได้ สามารถสั่งซื้อแบบอัปเกรด RAM หรือ Hard Disk ได้ ดูสินค้าที่หน้าร้านเซียรังสิตชั้น สาม สั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line I D at Nice Techno.